สวัสดีครับ พบกับผมอำนวยวาวจังหรีด กันเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับจะนำมาดู กระสุนแปลกนะครับ ที่หลายๆท่านอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน หรือบางท่านอาจจะไม่รู้เลยว่ามันมีอยู่นะครับ อันนี้ที่ผมเอามาให้ดูนะครับ จะเห็นว่าเป็นกระสุนที่บ้านเราเรียกกันว่าลูกซ้อมนะครับ หรือกระสุนหัวตะกั่วนะครับ เคลือบสีดำ ทั้งสองนัดนี้นะครับ เป็นของ เอ็น อาร์ ซี ทั้งคู่เลยนะครับเนี่ยนะครับกระสุน เอ็น อาร์ ซี ก็ด้านขวานี่ก็จะเป็นกระสุนยุค เก่าหน่อยนะครับ เมื่อประมาณสัก ห้าหกปีที่แล้ว ส่วนด้านซ้ายนี่เป็นยุคปัจจุบันเลยนะครับมาดูด้านซ้ายก่อนยุคปัจจุบัน นี่นะครับ ก็ปกติครับปลอกทองเหลืองหัวเคลือบดำ นะครับ ท้ายกระสุน นะครับ ท้ายกระสุนที่เราเห็นก็ เก้ามมปกติ นะครับ ครับ ก็จะเขียนว่า เอ็น อาร์ ซี เก้ามมปกติเลยนะครับ นะครับให้มันโฟกัสนิดนึง โอเคครับ เอ็น อาร์ ซี เก้ามม ลูเกอร์นะครับอ่า คราวนี้มาดูอีกนัดหนึ่งที่บอกว่าเป็นกระสุนแปลกนะครับ เก้ามมเช่นเดียวกันยี่ห้อ เอ็น อาร์ ซี เหมือนกันนะครับ แปลกตรงไหนนี่ครับมาดูจานท้ายกระสุน เห็นไหมครับ ชัดเจนครับ ผมเอาสีขาวแต้มไว้นิดนึงนะครับ สีทาเล็บเนี่ยให้มันเห็นชัดขึ้นมานะครับ ท้ายกระสุนเขียนว่าจุดสามแปดซูเปอร์นะครับสามแปด Super Auto จี เอฟ แอล นะครับ จี เอฟ แอล ก็คือเป็นปลอกของ เอ็น อาร์ ซี สมัยยุคก่อนนู้น อ้าวหลายๆท่านอาจจะงงว่าทำไมท้ายกระสุนลูกซ้อมเก้ามมถึงเขียนว่าสามแปด Super เป็นสามแปด Super หรือเปล่านัดนี้ นะครับ ดูปลอกกระสุนนะครับ เทียบความยาวนะครับ เก้ามมนะครับ ยาวเท่ากันนะครับ ต่างกันที่ตรงคอ คอหยักของเขานิดนึงนะครับ ตรงไว้สำหรับขอเกี่ยวปลอกนะครับ ปลอกที่เขียนว่าสามแปด Super เนี่ย จะกว้างนะครับ จะกว้างกว่านิดนึงร่องขอหลังปลอกจะกว้างกว่า แต่ความยาวปลอกเท่ากัน หัวกระสุนก็เหมือนกันนะครับ ออกมาจากบริษัทเดียวกัน เคลือบสีดำเหมือนกันครับ แล้วคราวนี้เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ ว่าทำไมถึง ท้ายกระสุนถึงเป็นจุดสามแปดซูเปอร์ก็เนื่องจากบ้านเรามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งน่าจะสัก ห้าถึงหก ปีที่แล้วนะครับ ปลอกกระสุนค่อนข้างจะขาดแคลนนะครับ ในการสั่งนำเข้า นะครับ ของปลอกกระสุนขนาด เก้ามม จึงทำให้พวก นักกีฬาหรือบริษัทที่ผลิตกระสุนปืนบ้านเราเนี่ยค่อนข้างจะมีปลอกกระสุนจำกัด เนื่องจากกระสุนปลอกกระสุนเดิมที่นำมา reload หลายๆ ครั้งแล้วอ่ะมันก็จะบางแล้วก็เสื่อมสภาพไปนะครับทำให้ไม่ได้มาตรฐานเท่าที่ควร ก็เลยมีการมีบริษัทของ เอ็น อาร์ ซี นะครับเอา ปลอกกระสุนของขนาดจุดสามแปดซูเปอร์นะครับมาตัดปลอกออกนะครับ ตัดปลอกออก ให้มันเหลือความยาวเท่ากับสิบเก้ามิลนะครับเท่ากับเก้ามมพารานะครับ โดยที่จานท้ายของเขาของจุดสามแปดซูเปอร์กับเก้ามมเนี่ยจานท้ายจะใกล้เคียงกันทำให้ ตัวขอหลังปลอกกระสุนจับได้ไม่มีปัญหาเพียงแต่ว่าตรงโคนเนี่ยครับถ้าเป็นขนาดเก้ามมนัดด้านขวาเนี่ยครับ นะครับโคนเขาจะ ใหญ่พอๆกับจานท้ายแล้วก็เรียวลงไปตรงปลายนะครับ แต่ของจุดสามแปดซูเปอร์เนี่ยเขาจะมีกึ่งมีจานท้ายหรือที่บ้านเรานิยมเรียกกันว่าแบบ semi rim นะครับ ตรงช่วงคอช่วงนี้นะครับตรงปลายนิ้วชี้ผมเนี่ย มันจะเท่ากับช่วงปลายนะครับมันจะเรียวลงไปเมื่อนำ ลูกแบบนี้นะครับไปยิงในปืนขนาดเก้ามมนะครับในยุคนั้นก็สามารถทำการยิงได้ปกติแต่บางนัดนะครับมันก็จะถ้าแรงดันสูงมันก็จะช่วงนี้ก็จะบวมนิดหน่อยช่วงกลางๆปลอกนะครับ อาจจะบวมขึ้นมาหน่อยแต่ก็คัดปลอกยิงได้ปกติแต่ตรงโคนเนี่ยเขาจะหนากว่าก็จึงไม่บวมอาจจะมาบวมช่วงกลางๆนะครับ แต่ก็สามารถใช้ทดแทนกันได้ยิงกันได้นะครับ ใช้แทนกันได้ก็จะมีในยุคนั้นนะครับแต่หลังจากนั้นมาเมื่อปลอกกระสุนสามารถนำเข้ามาได้ปกติแล้วโรงงานทำการผลิตได้จำนวนที่นักกีฬาและบุคคลทั่วไปสามารถป้อนตลาดได้ตามความต้องการแล้วก็จึงยกเลิกนะครับในการ ใช้ปลอกของจุดสามแปดซูเปอร์เอามาทำเป็นลูกซ้อมเก้ามม ก็ณปัจจุบันนี้แทบหาดูไม่ได้แล้วนะครับส่วนใครที่มียุคนั้นก็ ยิงเล่นไปหมดหรือก็อาจจะยิงยิงทิ้งไปหมดแล้วนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ตรงขนาดนะครับก็คือปลอกมันไม่เท่ากับรังเพลิงเป๊ะๆนะครับก็นิดนึงแต่มันสามารถใช้ทดแทนกันได้ในช่วงนั้นอันนี้ก็เป็นความรู้ที่เอามาแชร์ แบ่งกันให้ชมเท่านั้นนะครับนะครับก็ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ